ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปทำงานกันนะคะ วันนี้อากาศเย็นมากเลยนะคะ ข้างนอกเนี่ยติดลบ2องศานะคะ แล้ววันนี้ก็อากาศดีนะคะ เพราะว่า เมื่อคืนนี้ก็ติดลบ โอ้โห อากาศหนาวมากเลยค่ะ ช่วงนี้ เดี๋ยววันนี้เราต้องไปทำงานนะคะ ไปรื้อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไปทำความสะอาดรั้วนะคะ รั้วล้อมรอบนะคะ ที่ฟาร์มเรา เพราะว่าบางทีอะช่วงต้นปีที่ผ่านมาหรือว่าปีที่ผ่านมาน่ะ มันจะมีพวกต้นมงต้นไม้ขึ้นนะคะ เราก็ต้องไปเอาออกค่ะ ไปค่ะ ไปทำงานกันนะคะ อันนี้ก็เครื่องตัด เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัดรั้วตัดกิ่งไม้นะคะ เป็นกรรไกรนะคะ และเนี่ยของของเรา วันนี้หนาวมากนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เพราะว่า นี่นะคะ แม่คะนิ้งอะเกาะยอดหญ้าเยอะมากเลยนะคะ ช่วงนี้ หนาว เรื่องพูดนี่ไอยังออกมาเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ สภาพปกติแล้วตรงเนี้ย ตรงแถวเนี้ยเริงจะปลูกดอกไม้นะคะ แต่ช่วงเนี้ยดินมันแข็งมากเลย ขุดไม่ได้นะคะ แข็งเหมือนหินเลยนะคะ เนี่ย สภาพนะคะ คือแบบว่า แข็งโป๊กเลยนะคะเนี่ย นั่นแหละค่ะ เพราะว่าแผ่นดินเนี่ย พื้นดินน่ะ มันแข็งนะคะ แล้วน้องหมาไปเดินในทุ่งเราเนี่ย ก็ไม่อยากให้เดินนานนะคะ เพราะว่าถ้านานไปเดี๋ยว เรียกว่าอะไรน่ะ น้ำแข็งจะบาด เรียกว่ามันความเย็นนะคะ มันจะกัดขานะคะ นั่นเลยค่ะ แล้วมันก็เดินไม่สบายนะคะ อย่างเงี้ย ก็คงให้เขาเดินเล่นแค่ใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวพออากาศมันดีขึ้นหน่อยนะคะ บ่ายๆเราก็จะพาเขาไปเดินนะคะ ช่วงนี้ก็ให้เขาไปเดินเล่นใกล้ๆนะคะ ลูลูค่ะเมีย นี่นะคะ สภาพรั้ว เพราะว่า ตลอดทั้งปีเนี่ย เราก็ไม่ได้มาทำความสะอาดนะคะ เราทำความสะอาดแค่ช่วง ต้นปีนะคะ นี่นะคะ เราจะมีกระแสไฟฟ้าอย่างเงี้ย ล้อมรอบไปหมดเลยนะคะ แล้วถ้าไม่ตัดอะไรออกข้างล่างเนี่ย มันจะทำให้กระแสไฟฟ้าเราน่ะ มันไม่ค่อยแรงนะคะ แล้วก็เป็นลวดอย่างนี้นะคะ เนี่ย เรียกว่าอะไรอ่ะ บ้านเราเรียกลวดตะข่ายหรือเปล่านะคะ เนี่ย อย่างนี้นะคะ จะล้อมให้หมดเลย อันนี้คือมาตัดช่วงหน้าหนาวอย่างนี้มันดีนะคะ เพราะว่า มันไม่ค่อยรกนะคะ แล้วก็มันเห็นง่าย มันมีแต่กิ่งก้านนะคะ นั่นเลยค่ะ ไปค่ะ ไปทำงานกันนะคะ นี่ค่ะ หนาวมากเลย วันนี้ท้องฟ้านะคะ โปร่งนะคะ อากาศดีมากเลย นี่แหละค่ะที่เป็นสาเหตุถ้าทำให้อากาศมันหนาวนะคะ เพราะอย่างที่บอกนะคะ มันไม่มีเมฆปกคลุม อบอุ้มความอบอุ่นไว้นะคะ ความหนาวมันก็เลยแบบว่า โอ้โห เต็มที่เลยนะคะ แดดสวยๆนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย แล้วเนี่ยที่เริงจะต้องทำงานวันนี้นะคะ ค่ะ ไปค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ สภาพนะคะ อย่างเงี้ย ต้นแบล็คเบอร์รี่ป่านะคะ มันขึ้น แล้วมันก็ มันเป็น เขาเรียกว่า มันขึ้นตามนะคะ มันขึ้นรั้วอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ มันขึ้นเข้าไปในรั้ว แล้วมันก็พาดไปอย่างเงี้ย เราก็ต้องเอาออกนะ เนี่ยนะคะ ช่วงนี้มันง่ายเพราะว่ามันยังไม่ขยายกิ่งก้านสาขานะคะ เห็นไหมคะ รั้วเราก็จะรกอย่างเงี้ย ต้องรีบมาเอาออกก่อนที่มันเยอะกว่านี้นะคะ นี่นะคะ ไปค่ะ ไปดูกัน การทำงานของเรา ริกซี่ลูลู come here Come here. นี่นะคะ สภาพน้ำแข็ง โอ้ย หนาวค่ะ นี่นะคะ เป็นเกล็ดน้ำแข็งขึ้นเลย เพราะว่ามันหนาวนะคะ